สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับ Sun Inkraam kyotoShi ห่างหายจากตะเวนร้านคาเฟ่มาสักพักหนึ่ง วันนี้มาไกลถึงตัวเมืองนครปฐมอยากเจอหิมะ ผมใช้เส้นผ่านหน้ามหาลัยศิลปากร ยูเทิร์นกลับรถเลี้ยวเข้าเส้นลำพยา ใช่ไหมด้านซ้ายมือ น่าจะใช่แหละ มาถึงแล้วเลี้ยวเข้าไปจอดเลย แลกบัตรหน้าทางเข้า ใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่มภายในร้าน
เจ้าชายเย็นชากับเจ้าหญิงที่หาไม่เจอ เขาชอบไปเที่ยวคนเดียวเสมอ ถ้าไม่มีใครไปกับเขา และแล้วเขาก็ได้เจอกับหิมะอย่างสมใจ เฝ้ายืนดูมันและเดินจากไป
kyotoshicafe สาขานครปฐม ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ต้อนรับธีมคริสต์มาส มีหิมะตกทุกวันเป็นรอบๆ ไปจนถึง ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด มุมถ่ายรูปสวยๆได้ทุกมุมเลย อยู่ที่ตำบลลำพยา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงถึงสองทุ่ม จะไปไหนต่อแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ